ฮอตพุ่งไม่หยุดเบลล่าควงคู่ปีเตอร์คอร์ปขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์แบรนด์ปนันชิตา โชว์ออร่าขวัญใจมหาชน กระแสฮอตคิวงานแน่นไม่มีใครเกินเบลล่าราณีแคมเปญนางเอกยอดนิยมของทุกคนทุกเพศทุกวัย ล่าสุดคุณหน่อยปนันชิตา ซี อี โอ สาวคนเก่งแห่งแบรนด์ปนันชิตา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำขวัญใจคนไทย ชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ใหม่เพอร์พีทบุกไฟเบอร์เท่านั้นยังไม่จุใจพอ จัดเต็มเปิดตัวพร้อมกับพระเอกหนุ่มปีเตอร์คอฟไดเลนดอลในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ น้ำมันงาดำดับเบิลคอลลาเจน โดยจัดงานฉลองเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยเหล่าคนดังร่วมงานกันอย่างคับคั่ง สมศักดิ์ศรีดรีกีพรีเซนเตอร์แบรนด์ชั้นนำของคนไทย ณ ลานสปอตไลท์ชั้น จี ซัสเปลศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บรรยากาศภายในงานเรียกว่าอบอุ่นไปด้วยแฟนคลับที่มากันอย่างคับคั่ง ประเดิมเรียกน้ำย่อยกันแบบฟินเบาๆ ด้วยการเปิดตัวพระเอกหนุ่มปีเตอร์คอฟไดเรนดอลในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำดับเบิลคอลลาเจน ที่มาโชว์มินิคอนเสิร์ตด้วยเพลงชายคนหนึ่งด้วยน้ำเสียงที่สุดแสนจะโรแมนติก มาในลุค daddy สุดอบอุ่น งานนี้ทำเอาสาวๆละลายกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นยังมีโชว์สุดพิเศษจากซาเนียน้อย แหกบ้านสามซอ น้องทันสิตาอัครทรัพย์ธาดา ขวัญใจชาวติ๊กต็อก มาพร้อมกับเพื่อนสุดซี้น้องแอลลี่ พาลินดา หลานสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มนาวินตาก่อนจะเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงไฮไลท์ นั่นคือการเปิดตัวเบลล่าราณี ในฐานะพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เพอร์พีทบุกไฟเบอร์ ที่มาในลุคเผยหุ่นสะกดทุกสายตา ทุกคนภายในงาน เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับกระหึ่มไปทั่วทั้งงาน เรียกได้ว่าไม่ค้านสายตาในการขึ้นแทนพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ช่วยดูแลรูปร่าง และความงามของแบรนด์ปนันชิตาซึ่งนางเอกเบลล่าอยากได้มาร่วมแชร์เคล็ดลับในการดูแลตัวเอง โดยมีนักแสดงหญิงมากความสามารถ ธัญญาธัญเรศ แท็กทีมคู่ขาสุดฮา อ้นศรีพันธ์ มารับหน้าที่พิธีกร คอยรับส่งมุกเรียกเสียงหัวเราะ สร้างสีสันและความครื้นเครงแบบเป็นกันเองตลอดทั้งงานค่ะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้มาเปิดตัวนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ของ Pearl Peach บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับปนันชิตาค่ะ
มันดียังไงคะ
โอ้โห ดีมาก ๆ เลยค่ะ ดีกับเอ่อทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาทั้งเรื่องของ เอ่อระบบขับถ่ายนะคะ มันช่วยปรับสมดุลอะไรให้เราต่างๆและที่สำคัญคืออร่อยทานง่ายนะคะ วัตถุดิบก็คือพรีเมียมจากต่างประเทศด้วยอยากให้อยากให้ทุกคนลองดูนะคะสำหรับ Pearl Peach บุกไฟเบอร์
กินแล้วเป็นยังไงคะกินแล้วปวดท้องล่าง
คือกินแล้วแบบเราจะรู้สึกมั่นใจ
อ่า
คือมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือแบบพอกินตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นเช้ามาก็คือแบบรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่าคุณรักสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะ คือเราสามารถดูแลสุขภาพได้แบบง่ายๆ เพราะว่าคือเขาเป็นซองใช่ป่ะคะ ก็คือแค่ฉีกแล้วก็กินเคี้ยวเป็นเจลลี่คือมันทั้งหอมแล้วก็อร่อยทานง่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลค่ะ
ใช่แล้วก็คือหุ่นดีเลย กินแล้วเรียบร้อยเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องรูปร่างของเราได้แบบดีเลยค่ะ
วันนี้เห็นมีแฟนคลับมาช่วยอุดหนุนหน้างาน
โอ้แฟนคลับน่ารักมากๆ แฟนคลับช่วยแบบแบบอุดหนุนทุกๆแบรนด์ของเบลอยู่แล้วค่ะ ก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนเพอร์พีชบุกไฟเบอร์เยอะๆด้วยค่ะ
วันนี้เขาส่งเสียงเชียร์ดังมากนะคะ
ใช่เชียร์ดังมากค่ะ
เออโอเคฝากไปค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเอ่อพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะสำหรับ Pearl Peach บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะคะ ก็คืออร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลแล้วก็ดีต่อตัวเราด้วยค่ะ
งานวันนี้ใช่ไหมครับก็ ตื่นเต้นนะครับกับ ครอบครัวปนันชิตานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของปนันชิตาครับซึ่งจริงๆแล้วก็ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่นี่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Product ของปนันชิตาเนี่ยก็คือเป็น Product คุณภาพจริงๆนะครับก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนร่วมครับ
พูดถึงเออ เออผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะว่า
ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับให้ถือด้วยไหมครับ <laughs> ก็ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดถึงบนเวทีนะครับก็จะเป็นตัวน้ำมันงาดำ Double Collagen ซึ่งมันก็จะมีส่วนผสมจากหลักๆและสี่อย่างนะครับก็ช่วยเรื่องของการบรรเทา ความเจ็บปวดในหัวเข่านะครับการอักเสบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นนะครับแล้วก็ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงในหัวเข่าอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็น effect effect ของสี่อย่างเนี่ยครับที่พอรวมกันแล้วเนี่ยครับมันก็จริงๆแล้วมันจะมีคุณสมบัติที่บางอย่างเนี่ยมันก็ซ้ำกันหรือคล้ายกันอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็น double effect ครับผม
กลุ่มไหนที่บอก
กลุ่มจริงๆแล้วเนี่ยครับต้องบอกว่า จากการ วิเคราะห์มาแล้วนะครับก็คือใน statistics เนี่ยครับเด็กที่อายุยังไม่ถึงสามสิบเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาหัวเข่าแล้วนะครับแต่หลักๆแล้ว คือหมายถึงว่าสามารถกินกินได้ เพื่อเพื่อป้องกันล่วงหน้าอย่างเงี้ยครับแต่คนที่มีปัญหาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่น้ำหนัก มากกว่ามากกว่า standard อย่างเงี้ยครับหรือคนที่ สูงอายุแล้วเนี่ยครับที่มันเกิดการเสื่อมเสียมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยครับคนที่เล่นกีฬาหนักอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วอาชีพแม่บ้านก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับที่มีปัญหาหัวเข่าครับ
ช่องทาง
ช่องทางนะครับก็นี่ครับปนันชิตาเลยนะครับ